สุธนกุมารเป็นโอรสของพระราชาแห่งเมืองพาราณสี เติบโตมาในวังที่เต็มไปด้วยความสะดวกสบาย แต่เขาไม่หลงในอำนาจหรือความสุขทางโลก กลับมีจิตใจอ่อนโยนและศรัทธาในธรรมะอย่างลึกซึ้ง เขาได้พบรักกับนางมโนรา ซึ่งเป็นนางกินนรีจากป่าหิมพานต์ ความรักของทั้งสองไม่ใช่เพียงความหลงไหล แต่เป็นความผูกพันที่เกิดจากความเข้าใจและความดีที่มีต่อกัน วันหนึ่ง เกิดเหตุเข้าใจผิดว่านางมโนราทำผิดกฎเมือง พระราชาจึงสั่งให้ประหารเธอโดยไม่ไต่สวน นางมโนราหนีรอดกลับไปยังป่าหิมพานต์ แต่สุธนกุมารไม่ยอมละทิ้งความรักและความดีที่มีต่อเธอ เขาไม่โกรธพระราชา ไม่โทษโชคชะตา แต่กลับตั้งใจเดินทางตามหาเธอด้วยใจมั่นคง ระหว่างทางเขาต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมาย เดินฝ่าป่าที่เต็มไปด้วยสัตว์ร้าย ข้ามแม่น้ำเชี่ยวกรากด้วยเพียงไม้ไผ่ อดอาหารหลายวันแต่ยังสวดมนต์และรักษาศีล ถูกชาวบ้านบางแห่งเยาะเย้ยว่า ตามหานางกินรีจะได้อะไร แต่เขาไม่ย่อท้อ เพราะเขาเชื่อว่า ความดีที่มั่นคงย่อมนำพาให้พบผลแห่งบุญ แม้จะต้องผ่านอุปสรรค ในที่สุดเขาก็พบเธอ และทั้งสองได้กลับมาอยู่ร่วมกันอีกครั้ง ด้วยความเข้าใจและความเมตตา ข้อคิดธรรมะ ความรักที่แท้จริงต้องมีธรรมะเป็นรากฐาน มิใช่เพียงอารมณ์หรือความหลงไหล การไม่ละทิ้งคุณธรรม แม้ในยามทุกข์ คือการบำเพ็ญบารมีอย่างแท้จริง ผลแห่งความดีไม่ใช่สิ่งที่มาทันที แต่จะปรากฏเมื่อใจมั่นคงและไม่ย่อท้อ ธรรมะข้อนี้สอนให้เรารักษาความดีแม้ในยามถูกทดสอบ และไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคที่ขวางทางธรรม